สวัสดีจ้า เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่อง Fon Channel YouTube เนาะ วันนี้วันจันทร์มาฟันลาวพัฒนากันนะ ก่อนฟันลาวกันมา แอดฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่อง Fon Channel ด้วยนะจ๊ะฝากเข้ามา กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดในการวางเลขได้นะ แล้วก็ฝาก เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363ด้วยนะจ๊ะฝากเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูผลงานในการวางเลขของแอดเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเควันนี้แอดก็มาฟันลาวกันนะ ลาวพัฒนาวันจันทร์เลขกำลังวัน937นะ รอบที่แล้วแอด ให้44ไปลองนะ มันออกลาวออก34493ได้44ไปถ้าคนรูดก็จะได้เนาะ บางคนไม่รูดบางคนเล่นตัวเจาะอะไรอย่างเงี้ย กันเหนียวดีกว่าถ้ารูดอะเนาะ โอเควันนี้มาดูกันว่าแอดได้เด่นอะไรนะเลขกำลังวันวันจันทร์937นะจ๊ะ อ่ะมาดูกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ วันจันทร์วันนี้แอดฟัน3นะ ฟัน3ลอง0มาดูเจาะจ้า เจาะ31 39 38 32 9ระวังกระดกหัวกลับเป็น36เนาะ แล้วก็ ขอกันนิดนึง กันเพื่อความชัวร์เนาะ34กัน อ่ะเรามาดู3ตัวกัน3ตัว ขยับกล้องนิดนึง เดี๋ยวมองไม่เห็น อ่ะ3ตัวนะ3ตัวแอด ให้3 0 9 3 7 6 3 9 2 โอเค 3 ตัวพอเนาะ โอเควันนี้ลาวพัฒนาแอดฟัน 3 รอง 0 เจาะ 31 39 38 32 39 ระวังกลับหัวเป็น 36 นะแล้วก็กัน 34 3 ตัวมี 309 376 392 นะ อ่ะวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้เนาะวันนี้วันจันทร์เลขกำลังวัน 937 นะจ๊ะ ก็ก่อนไปก็แอดฝากกดติดตามช่อง YouTube Fon Channel ด้วยนะจ๊ะที่เข้ามารับชมกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะแล้วก็เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363นะจ๊ะฝากเข้ามากดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจแอดในเพจได้นะแล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขเนาะแอดเปิดเพจมาตั้งนานแล้วเนาะ 3-4 ปีแล้ว แต่ไม่ค่อยได้ลงไม่ได้ลงหน้าเพจเนาะบางคนก็จะไม่ค่อยรู้จักช่วงนี้แอดก็จะลงบ่อยนิดนึงนะ โอเควันนี้ลาวพัฒนาแอดก็จะได้ประมาณนี้นะ เด่นฟัน 3 รอง 0เนาะ ก็ เล่นกันอย่างมีสตินะเล่นน้อยๆบาท2บาทพอขำๆเนาะโอเควันนี้แอดไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีจ้า